ว่าด้วยเรื่องของวัดนะคะ วัดเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ล้วนคุ้นเคยในทุกช่วงเวลาของชีวิต เป็นสถานที่ที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ เป็นสถานที่ที่ช่วยให้เราได้ฝึกสมาธิ ช่วยให้เราได้ผ่อนคลายจิตใจ ทั้งในยามที่เราสุขหรือยามที่เราทุกข์ใจ หรือเวลาที่เราเครียดกับงานมากๆ ไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะคะ วัดเนี่ยแหละค่ะ เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าบรรยากาศรอบๆ มีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นและเงียบสงบนะคะ และในวันนี้นะคะ ตองก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปวัดกันค่ะ แต่จะเป็นวัดอะไรนั้นตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตองค่ะ
สวัสดีครับหนึ่งครับ
พบกับเราได้ที่
สิถ่าหยังไปโลด
รออะไรไปกันเลย วันนี้นะคะตองทำคลิปลง YouTube นะคะ เป็นวันแรกและก็เป็นตอนแรกของตองนะคะ ขอแนะนำนิดนึงนะคะ ที่ตองทำช่อง YouTube ช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เพื่อจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ วัดต่างๆนะคะ แล้วก็คาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ ที่เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปที่มุมสวยๆ หรือว่าชิมรสชาติของกาแฟเค้ก ในแต่ละสถานที่ต่างๆนะคะ อย่างวันนี้นะคะตองพามาที่วัดกระทุ่มเสือปลาแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ซอยอ่อนนุช 67 นะคะ ซึ่งเป็นวัดขึ้นชื่อในเขตประเวศค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะ ตรงบริเวณที่ตองได้นั่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นคือด้านหลังของเทพ เป็นวิหารประธานพรนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจตรงนั้นน่ะก็คือผู้ที่ออกแบบและสร้างเป็นช่างจีนค่ะ เป็นช่างชุดเดียวกับที่เขาสร้างวัดเล่งเนยี่2เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยจริงๆค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัดกระทุ่มเสือปลาแห่งนี้นะคะ เขาสันนิษฐานว่าวัดกระทุ่มเสือปลาเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2345 ค่ะ แต่ว่าไม่ปรากฏนามผู้สร้าง แต่มีหลักฐานว่าผู้บูรณปฏิสังขรณ์คือขุนประเวชนารักษ์ เป็นชาวจีนที่อพยพเข้ามาและก็ได้รับราชการ สาเหตุที่มีชื่อว่าวัดกระทุ่มเสือปลานั้นนะคะ เนื่องมาจากพื้นที่โดยรอบในสมัยก่อนน่ะ มีต้นกระทุ่มขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ยังมีเสือปลาอาศัยอยู่ชุกชุมมากๆ เสือปลาเนี่ยลักษณะตัวมันจะเท่ากับแมวตัวเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใหญ่มาก สมัยนี้นี่คงหาดูยากมากจริงๆ หรืออาจจะไม่มีอยู่แล้วนะคะ ในปีพุทธศักราช 2488 นั้น ทางวัดก็มีโรงเรียนพระปริยัติธรรม เปิดสอนนักธรรมชั้นต่างๆ รวมทั้งทางวัดเนี่ยก็ยังบริจาคที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียนให้แก่คนในชุมชนอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาอยู่เป็นในสังกัดของกรุงเทพมหานครค่ะ ภายในวัดมีอุโบสถ ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปประดับเพชร จำลองแบบมาจากพระพุทธชินราชสมัยสุโขทัยนะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเขาได้ปิดทำการเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ ก็เลยไม่ได้พาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ น่าเสียดายมากๆเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะกลับพาเข้ามาชมใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีวิหารเทพประทานพรนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะเป็นศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องกับพุทธนิกายมหายาน ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบศิลปะจีน ประติมากรรมท้าวจตุโลกบาล พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าต่างๆ เป็นต้นนะคะ หลายๆท่านที่มาที่นี่ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับการเข้ามาสักการะบูชาเจ้าพ่อเสือนะคะ ภายในวัดจะมีศาลเจ้าพ่อเสือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดที่เชื่อกันว่าเป็นเจ้าที่อยู่ภายในวัดมานานหลายร้อยปี แต่เดิมเป็นเพียงศาลไม้เล็กๆเท่านั้นนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นก่อนพุทธศักราช 2460 ภายในจะมีภาพวาดเสือโคร่งเป็นตัวแทนให้สักการะบูชาค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำบุญไหว้พระขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะก็ยังมีคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ต้อนรับท่านที่มาทำบุญเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนมาพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ก่อนได้ค่ะ ชื่อร้าน Coffee ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Tiger Coffee ค่ะ Tiger Coffee วัดกระทุ่มเสือปลานะคะ จะมีทั้งชากาแฟ ที่เด็ดมากๆเลยนะคะ ก็คือ เอแคร์ ค่ะ เอแคร์ ที่นี่เขานะคะ อร่อยมากๆ ชิ้นละ 5 บาทเองค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่ก็คือจะนุ่มนวล แล้วก็ ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ ถ้ายังไงเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะคือเอแคร์ที่บอกว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลยเพราะว่ารสชาติกำลังดีนะคะไม่หวานมากเกินไป คำเนี่ยชิ้นหนึ่ง5 บาท ฟินสุดๆ ก็ยังมีกาแฟ ของชื่อร้าน Tiger Coffee น่ารักมาก หลังจากที่ตองได้เสร็จสิ้นภารกิจการกินเอแคร์อย่างเพลิดเพลินแล้วนั้นนะคะ ตองก็ได้มาให้อาหารน้องปลา ที่ตรงนี้นะคะ ใครที่มาเป็นครอบครัวเนี่ยเด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกอะเหมือนตอนที่เราเด็กๆเราให้อาหารปลาแล้วปลามันก็กระโดด ดีดดิ้นน้ำกระจายเต็มไปหมด เชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์เช่นเดียวกันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีนะคะขนมปังให้เราได้ทำบุญนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ หลังจากที่เราทำบุญกันไปแล้วนะคะ เราก็มาทำทานกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีปลาสวายนะคะ มีปลาดุก ปลาช่อน แล้วก็สัตว์อื่นๆนะคะ รอให้เรามาให้ขนมปัง เขาจะมี บริการขายขนมปังอยู่ทางด้านข้างนะคะ แย่งกันใหญ่เลย สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ จนจบคลิปเลย สำหรับที่นี่นะคะ วัดกระทุ่มเสือปลายังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าวันหยุดนี้จะไปทำบุญที่ไหนมาเที่ยวที่ไหนดีก็ต้องขอแนะนำมาที่นี่นะคะพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเราเช่นเดียวกันนะคะ เป็นวันมาฆบูชานะคะ แต่ว่าอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ มาทำบุญที่วัดกระทุ่มเสือปลาแห่งนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก่อนจบเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ่รู้ว่าวันหยุดนี้สิไปไส ก็อยากแนะนำซุผู้ซุคน มาทำบุญ ให้อาหารปลา หรือว่าไหว้พระอยู่วัดกระทุ่มเสือปลา มาหลายๆเด้อครับ สิถ่าหยังไปโลด